กับเกียน
ผิดไอ้เหี้ยปกติเลยมาเข้า skill สองนะหนึ่งน้ำไอ้ควายไหน
เดี๋ยว
เออ เออ ใครอ่านไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยกูจะมาดูว่าเขาตอบกลับความเห็นอะไรกูแม่งเปิดไปปุ๊บไอ้เหี้ยเพื่อนกูพูดไว้อ่านเป็นเกย์
โดนเกียร์เลยเดือดแดงแดงไปเลยอ่ะ ไปอ่ะ เทคนิคขั้นสูง
เออโอเคลงไปเวทโอเคไม่เป็นไรถ้าลงไปเวทกูไม่ว่าอะไรหรอก
เออรู้จักอันนี้ไหมไอ้ไรฟันแมนซีซั่น3หนึ่งไหม
เออกูเห็นมึงเห็นเต็มฟีดกูเลยไม่ต้องไปดูกูรู้ว่ามันเป็นยังไง
เออแม่งกูแม่งเขาบอกว่าโค้ชพลอยอ่ะสอนวิธีการทำแปรรูปสไลด์โตนะครับ
เป็นอนิเมะที่กูไม่ต้องดูกูรู้ว่ามันเหี้ยแน่นอนเพราะแม่งคนออกมาวิจารณ์เต็มฟีดเลย เออเหี้ย
เอามาฟิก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  โอ้ยมัน อะไรอ่ะ มวยคิว
เหี้ย
มวย
เป็นคิวใส่ใครวะ
กูดูว่ามึงจะฟิกไอ้เหี้ยไม่คิว
เหี้ยคิวใส่ เหี้ยกูไอคิวใส่ใครวะมึงเห็นใช่ไหม กูไอคิวโดน
แม่งกูดาว 60
จังหวะนี้โอเคมันมีส่วนตัว
แม่งกูด้วยมึงเอาอะไรฟิกเกอร์มาแม่งเอาฟิกไอ้เหี้ยแม่งอีคิวเฉย
แล้วบ้านใครเอาฟิกเกอร์มาเขาต้องเอาไอคิวมาดักพุ่ม ดูจากสถานการณ์ตัวเหี้ยดักดาฟินิกซ์ก็เปิด
เดี๋ยวจะ
ฟินิกซ์มันมีเปิดตาอัตโนมัติแต่กูดักยังไงวะ
อ๋อก็ให้มันใช้ก่อนอ่ะ เปิด
มีเหตุผล
นะ
แล้วมันจะตายก่อนยังไง มึงรู้จัก ฟีเจอร์ RV ไหมมันไม่ใช่บั๊กแต่มันคือฟีเจอร์ถ้าถอนออกกระสุนฟ้าหมดมันจะแรง ชิบหาย ไม่ใช่บั๊กแต่มันฟีเจอร์กูถาม
โอ้ ไหน
GM RV มาแล้ว
จีอันดีที่อะไรวะ เอา
อู้
มาโซนดาให้กูหน่อยมาโซนดาให้กูหน่อย
โอเคได้แต่ในดาร์กมึงไอ้เหี้ยนั่นดาร์ก
ก่อนก่อนก่อนมาโซนมาโซนมึงไปโซนด้านหลังทำไม
นี่กูโซนไงอ่ะมึงดูมันยุ้ยไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละโซนไป
โอ้ยเหี้ยเอ้ยสามตัวให้กูโซนเหี้ยยังไง
ระวังหลามนะระวังหลามนะระวังหลามนะ
เฮ้ยเอ้ยกูถอยละ
ไปแล้วไอ้แจ๊ค
กู รักโอเคเตกูตาย
มาดิมาดิ
โอเคไม่ตาย
ขัดไว้กูขัดไว้เอ้ยหลามหลามรอสวนรอสวนดิ
ส่วนที่อะไรอันตีไม่มี
ถ้ากูรอฉลามแบบนี้ได้ไหมวะ
ลองดูเตเพื่อมึงอาจจะโดนกู
เฮ้ยเดี๋ยว
พูดจาไพเราะใส่มึง
ไม่อะไรอัดคลิปอยู่ค่อยตัด
อืมโอ้ยเฮียเอ้ยเอ้ยมันตีรัก
จริงเหรอ ได้เลย
ตีรัก
สวยสวยสวยเอาเข้าไป
สามตีรัก
มาจ้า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 
เข้าสกิลมันไม่มีกูใส่ยูผม กู
โอ้ย
รักครับ
เฮ้ยต่อต่อต่อ เฮ้ย
ตามผัด
เฮ้ย เหี้ย มวยตอนนี้ตึง
เชี่ยดิ
มวยตอนนี้ตึงเกิน
เออเอากูแบกแล้วครับตอนนี้กูแบกอะตอนนี้กูแบกอะแบกแล้วกูแบกอะ นี่ใครแบกเขากูละ
เฮ้ย อยู่ปาดิ
จบเกมเราดู damage ได้เลยร้อยสุดในทีม
อะไรมึงอ่ะ ยุย
กำลังไปกำลังไปอีกที่เสร็จแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าไปไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ยุยหลอนจัดถอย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  ดักดักนะดัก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 นะดักนะ
เกียสีกูเข้าไปไหน เดี๋ยวมามามา
เฮ้ย มึงด้วย
อืมเปิดก่อนให้ปี
เฮ้ย ลง YouTube ด้วยโอเค เราดูเลย YouTube กับ TikTok อ่ะ
โอ้โห
ช็อต ตัดไฮไลท์อ่ะลง YouTube กับ TikTok แน่นอนอ่ะตัดไฮไลท์นี้
โอ้โหไฮไลท์จริงเมื่อกี้ คนมาดูยังเขิน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีใครเห็นกูตายเลยในทางนั้น
เฮ้ยเลนกลางเอาแรดแรดหายไปไหนวะ
ก็ทับกูไม่อาจคลิปง่ายมากเลยเครื่องเนี้ย
ใช่อุ้ยกูได้คิวได้ไงวะ
ว่ามันแปลก
ได้อยู่ได้อยู่
ๆทำไมกูรัดไข่ไม่ได้เลยวะตอนเนี้ยตอนแรกก็รัดได้ดีทำไมกูรัดไม่ได้แล้ววะหรือกูต้องดักพุ่มเหรอ
มีคิวเยอะอยู่มั้ง เออมาบนไหนมาบนไหนเตอมาบนดิ มาบนดิเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็ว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 เลย
กูอยู่ตรงเนี้ยโอเคคิดเสร็จเดี๋ยวกูไป ไปแล้วไปแล้วยื้อไว้ยื้อไว้ เดี๋ยวกูไปดักเดี๋ยวกูไปดักมันจะไปไหนวะไปบนโอเคมันตายไม่ต้องเยอะ
มันไปตาย อ่ะเปิดแดงเลยเปิดแดงเลย
ไปเลย
เปิดแดงเปิดแดง
เปิดครับไม่เปิดแต่กูจะดัก
ดักละ เดี๋ยวกูแบบว่าให้มันเห็นเลย
ดักไว้เผื่อมัน
ว่ามาจ้ามา
เดี๋ยวถ้ากูแล้ว
รอมาจ้ารอมาจ้า นี่กูเดินแบบนี้เลย
มันจะมาจริงเหรอ
เนี่ยถ้าไม่เห็นกูอยู่เนี่ยมันมาแน่ มาจ้า
ถ้ามันมา
กูว่ามันรอยุ้ยมันรอยุ้ย
ถ้ามันตีกูเอาไงอะ
มาเลยเลย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยสวยสวยต่อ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 ดักดักเออ
ไปไปแล้วไปแล้วตอบไม่ได้แล้วอัน
ถอยถอยถอยก่อน
skill หมดละ ไปแล้ว skill หมดตัวกูเป็นตัว burst อะทำไงได้อะไม่มี skill กูทำอะไรได้
ทำใจ ลามไม่ลามไม่ลามไม่ลามฆ่าลามฆ่าลาม ลุมเซตจ่อลาม
ไปไหนมันไปไหนอะ
มันอุ้ย
ตีบูนโอเค เอ๊ะทำไมทอนมาตีแรงจังวะ
เอ้า เออแล้วมึงถ่ายไปทำไมอะกูกำลังช่วยเนี่ย โป้ง
เอ้ยกูไม่มี flicker อะกูเปลี่ยนทางไถไม่ได้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยควายแม่งอากาศอุ้ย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 เบาความเดิมมึงดูฝั่งนี้
อยากให้มึงเห็นเซตเทมกูซิมหายเลย
เดี๋ยว
กูเอาแรงที่สุดของแลบมา
โป้ไอ้ ไอ้โป้
แม่งสมุด
มึงดูฝั่งดิ
เขียวสามสี่เล่ม
เอ้ยเอาเลยเอาเลยแรงๆไงเน้นแรงๆตูเขียวปรับใหม่ได้ไม่ใช่เหรอ สูงขึ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับน้องมาครับน้องพี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้อง
มาจ้ามาทำไมมาจ้ามาจ้า
พี่ไปแล้วน้องพี่ไป
จ้ามาทำไม มึงดู
เฮ้ยแอนเน็ตแอนเน็ต แอนเน็ตแอนเน็ตมึงเร็วจังวะไอ้ที่
ใส่ไอ้โป้ง ไป รอดาว15
เออ เอาไงวะเต้น
รอดาว 15
เล่นซิปกับแวนไหมแล้วก็ลงไฮไลท์เหมือนเดิมซิปกับแวนอมไปจบบ้านติดคลิป
เฮ้ย เอ้ยแต่ว่าแต่ก่อนหนึ่งนะเพราะแต่ก่อนมันแบบว่าอะไรวะ
เดียวจอดได้ออกแวนเวทแล้วมันโคตรแรงอะ
เอ้ยไม่ แต่รอบนี้มึงเล่นแวนไปเพราะว่าตอนนี้กูจะเป็นเขียวแล้วไม่รู้เหมือนกันทำได้ไง นั่นแหละ
กูร้านยังไงวะ
กูเลยได้เล่นซิปยาวๆจนกูขึ้นไม่เขียว
ไปไหนดีครับไปไหนดีปล่อยล่างดีกว่าเพราะไม่มีใคร
เฮ้ยดูฟ้ากูเลยเอ้ยลาม
โอ้
เอ้า แล้วกูแตะ
มาจะดักพุ่มกุย
กะ เฮ้ยยุ้ย ยุ้ย แม่ดูอยู่
ตอนนี้ทรงดีนะ
มาจ้าเบียดบูกูแน่เลยดูทรงละ เอาไม่เอาไม่เอา
ตอนนี้ทรงดีเท่านั้น ที่กูลืมไปว่าเครื่องนี้กูไม่ได้บันทึกอะไรเลยโอ้โหแต่พิมพ์ปั่นไม่ได้
เลนบนกูเลนบนกู
ไอ้ดิ่งดิ่งเลยโอ้ไอ้ที่มันไปล่างเยอะจังวะแต่กูตีกลางแม่งเลย
ไปกันเอ้ยเดี๋ยวละเดี๋ยวละเฮ้ยทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
เอาเฮียว่าวสอง
เฮ้ยทีมเรามันไปร่างเยอะจังวะ
กูว่าสงสัยมันไปล่างเป็นสี่ตัวไอ้เฮียแล้วมันไม่ให้ฉลามมากันกู
ถูกโจมตี
เตเตเตมาคอยดูไว้
มาดิ
ฉลามมามันตายมึงคอยดูมาตีเลตาย
ตามมาเท่ากับตาย
ใครตายอ่ะกูห้องยุ้ยมึงก็ พุ่งเฮียเกิน
ยุ้ยจิตสัมผัสไอ้เหี้ยยุ้ยจิตสัมผัส
เซ็กพุ่งเฮียเกินมึงรู้ได้ไงวะ
อ๋อยุ้ยเอ้ย ปั๊บปั๊บ อะไรมึงอะอะไรมึงอะไอ้ปั๊บ
Enemy has been defeated. An ally has been
ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูเมมจัดอะเมื่อกี้กูเมมอะ เหี้ยทำไมกูเมมจังวะเมื่อกี้
กูตายวะ
ทำไมเหลี่ยมมันเริ่มโยนวะ
เหี้ยแล้วไม่มีฟิกเกอร์เล่นยากชิบหายเลย
เออเหลี่ยมเกมไม่เล่นยาก ต้นเกมก็ดีหรอกไอคิว
แต่อากาศเนี่ย ที่มันตายคือกูไม่ได้เอคิวโดนแม่งสกิลสองมาโดนแล้วไอคิวใส่อากาศ
เดี๋ยวเราแฟนก็แตกไม่ตาย
ห้องไอ้เหี้ยอันติทันมึงทำได้ไงวะ
โอ้เอาฆ่าได้ไงวะ
An ally has been defeated.
มึงฆ่าได้ไงเมื่อกี้
คือมันอติทันแล้วมันใกล้ตายแล้วมันอยู่ดีก็พุ่งมาหากูแล้วมันไม่หนี
มันสอดนี้คงจะสวนแน่เลยกูว่า
มันคิดแค่จะส่วนว่าแม่งกูเดินเร็วกว่าอันตีมันอีก
ดู กูอ่ะมึงเคยเห็นไหมคลิปถือดาวอ่ะหนึ่งดึบสองดึบอ่ะเออ นั่นแหละกู
เหี้ย
หนึ่งดึบสองดึบตึงตุ้งเป็นไง ความ เยอะจัด
สกอร์กูนี่มันก็คือคนเล่นแรปปกติเลยสกอร์เล่นคนเล่นแรปก็ประมาณนี้ไอ้เหี้ยแม่งเข้าไปตาย
เฮ้ยถอย
แล้วได้คิวโอเค เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูโซน
ไปหนึ่งดึบ
มามาใครมาตายใครมาตาย ไอโผมาตาย
รอเฮ้ยยุ้ยอะทำเหี้ยอะไร ทำทรงหลุดนะทำทรงหลุดนะ
ไม่เห็นแต่ยิ่งไว้
เดี๋ยวกูทำทรงหลุดนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตรงเหี้ยอะไรวะ
ทำมาหลุดไง
ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครมาหรอกทีมเราอยู่เต็มเลย
รอเอา dark จบเลย
ก็มึงไปสู้ดีกว่าแทนที่มาท
มาไว้เพราะว่ามันเปิด dark แค่ระยะ6 เมตรถ้ามันเจอมึงก่อนมันก็จะไม่เจอกู ละมั้งนะอยู่ห่างให้สุดมึงอยู่สุภูมิอยู่สุภูมิเลย
ำห้องไอ้เหี้ยมองเห็น เหี้ยมันไกลยังไว้แค่เปิดตาฟินิกซ์เนี่ยโคตรเกลียดเลยวะเนาะ
เฮ้ย ควายเอ้ยเมื่อกี้ฟินิกซ์มันดึบหน้ามา จะได้ฟิกออกครับ
เฮ้ยเชี่ยฟินิกซ์ตายแล้วจังหวะนี้ย้อยแม่งเล็งพุ่มอย่างเดียวเลยที่อย่าไปอยู่ตรงนั้น
ยัง ฟินิกซ์จะ เอ๊ะ
เอ้ยเห็นกูโซนถ้ามาตายรับอีกรอบไหม ไอคิวว่าว
รอเอาดาว15แล้วจบเลยปะ
โอ้ย
เพื่อนถอย
โอ้ โห
มารอเอาดาว15เพื่อน
ถอย
ไอ้ดิ่งดิ่งได้โฮโอเคกูดักพุ่มดีกว่าเออโอเค
กูรอได้15แป๊บ
ถอยก่อน
กูดักพุ่มแป๊บ ต้องมีใครมาแน่นอน
เออจะเลื่อนมึง
ขอแค่ไม่ใช่ฟีนิกซ์พอ
ไม่ใช่ยุยด้วยใช่ไหม
ขอไม่ใช่ฟีนิกซ์ขอใครก็ได้
ที่ไม่ใช่ยุยด้วย
โอ้โหเพื่อนเพื่อนมันจะมาทำเฮียเดี๋ยวมันก็เช็คพุ่มอะกูบอกเลยมันมาทำเฮีย
น้อง
เพื่อนมันจะเดินมาทำเฮียอะไรวะนะ
แย่แล้วแย่แล้ว รอเลยแย่ละ
นี่เพื่อนจะเดินมาทำไมวะเขามันไม่เดินมันก็ไม่เช็คแล้วอะ
แปลกๆว่ะกูว่าตีทันป่ะวะกูว่าตีไม่ทันว่ะ
รอรอพระเอกรอพระเอก ที่ไม่ใช่กู
โอเค ถอยถอยเพื่อนถอยถอย เฮ้ยดึบสองดึบ รับหน่อยเพื่อนรับหน่อยโอ้ยเยี่ยมจริงนะ หนึ่งดึบ โอ้โอ้โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอเคลืมกด skill ออกจากฐานโอ้ยเหี้ยสมองไหล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ได้แล้วเดิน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 
ตื่นตื่นตื่นไอ้สัตว์ตื่น ตื่น
โอ
เดินได้เดินได้
้เก็บสาม
เก็บสาม เก็บสามเลยไอ้เหี้ย เราจะแพ้แล้วว่ะ
Your tower has been destroyed.
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งดึบ ไอ้สัส
มึงทำอะไร
เกือบนะเกือบนะเกือบโดนนะ โดนนะเกือบโดนนะ
เปิดอะไรดีวะจะได้กดกำลังใจได้
อ๋อมึงออกไอ้เวฟแวมไพร์ดิโหดเลย
ออกมาทำไมวะไอ้เหี้ย กูคือมันบางอยู่แล้วแล้วกูไม่มี skill นี้ถ้ากู skill หมดแล้วกูก็ต้องตายอยู่ดีป่าวะ
ไม่ก็คือถ้ามึงออกเวฟแวมไพร์มันจะดูเลือดสวน
วันทวา
แต่แล้วกู
Shut down.
เราจะมาดูตู้
ไอ้ดีแปลกๆแล้ววะ
มามุสมิพิกซี่แต่ดู
ว่าแปลกๆแล้ววะพูด
An enemy has been
เออเจอย่าลืมมาวันธันวาอย่าลืมเก็บแครอทไว้สุ่มคุกิตาซันแบ็กด้วย
มันจะกลับมารีรันแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยแลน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 ไอ้แลนแลนไอ้แลน
Shut down.
ชิครอดได้ไงวะ
แม่งคือมันแยกกันพอดีอ่ะเมื่อกี้มันแยกกันพอดีเลยอะ
รอดได้ไงวะ
มันเห็นมึงแล้วมันแยกย้ายกันเติบโต
เมื่อกี้กูตากกูกะจะตั้งใจโยนกะตั้งใจโยนปั่นๆแล้วมันได้ไงวะ
คือพวกมันหนีกันหมดเลยอ่ะมันกลัวจัด
Your team
เฮ้ยเจ็บเลย
กลัวอะไรวะมึงดู
แล้วดึงนะ
ของกูก็รู้ว่า
มึงดึงเลยมึงดึงมึงดึงเลย ไหนอะ
ไม่สวย ไอ้เชี่ยเชี่ยหลามหลามหลามต้องมาที่สวนสวน
ใช่
สวน
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สวย easy win easy ไก่
You have
ปุ๊บไอ้
เพื่อนไม่ตีว่ะเพื่อนเพื่อนตี
เอายอมแพ้ไอ้สัตว์เอายอมแพ้เฉย
You have been defeated.
ยอมแพ้เฉย
ที่แต่ท่านมันเขาบอกว่าจะมาวันเดือนธันวา